สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการบันทึกคลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ของการทำเล็บขบของร้าน ริชเนล ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ที่ร้านมีงานบริการหลายอย่างนะคะ มีตัดหนังทำสปา งัดเล็บขบ แก้เล็บขบ ปรับทรงเล็บ ต่อเล็บ เพ้นเล็บ ทาสีเจลนะคะ แล้วก็มีแว็กขน มีต่อขนตาค่ะ มีทำหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่ทำเล็บขบอย่างเดียวนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0910540205 ค่ะ จะมีพนักงานคอยตอบคำถามนะคะ สามารถเช็คราคาได้ค่ะ ราคาไม่แรงที่นี่ ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ค่ะ
ชัดไหม
ชัดอยู่ หรือว่าจังหวัดใกล้ๆ ใกล้เคียงก็แวะมาได้นะคะ
ค่ะพี่นาโอน
งานแก้จากร้านอื่นเราก็รับนะคะ ไม่มีเกี่ยงนะ
อืม
อุปกรณ์ทำลูกค้าหนึ่งท่านเราจะทำการฆ่าเชื้อ แล้วก็ผ่านตู้อบสเตอริไลซ์นะคะ แล้วก็ผ่านตู้ที่มีความร้อนสูงนะ ให้ลูกค้ามั่นใจเราได้
ยุงเกาะที่เสื้อพี่
ไม่ใช่ยุงไหม
อ้าวตัวอะไรอ่ะ
แมงวัน อาบน้ำแล้วนะเมื่อเช้าน่ะ
นะ
<laughs> อย่ามาตอม
แหมไปตลาดมาใช่ไหม
ลึกอยู่นั่นเนี่ย
ไอเราก็จะเห็นภาพนี้ก็ดีใจคิดว่าเขาสมัครงาน ที่ไหนได้ชวนเล่นเกม
<laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะ เพราะลูกค้าไม่เยอะ
เปล่าไปขายหอยทอด
อ๋อ <laughs> ไปทำภารกิจ ไปหารายได้เสริมค่ะ ไปขายหอยทอด ไข่หมึกค่ะ ที่ตลาดนัด แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่างไม่ค่อยมี ต้องเข้ามาร้านบ่อยขึ้น อาจจะได้เห็นคลิป กัน เรื่อยๆเนาะ เราจะพยายามลงคลิปให้ชมอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ
เป็นกลวยเลย
พูดชัดๆนะ
<laughs>
<laughs> พูดให้ชัดนะ
ม้วนเป็นกลวย
ออกสื่อนะ พูดให้ชัด
แล้วก็ปล่อยลูกค้ากลับบ้านได้
<laughs>
เจ็บไหมคะ
นิดนึงแต่
เหลือลุ้น
เข้าใจอยู่
โอเคหน้าก็ได้วางลูกค้าลุ้น
ชิ้นใหญ่เหมือนกัน
<laughs> แสดงว่าที่บ้านมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ในการแคะหรือว่าใช้แค่กรรไกรธรรมดา
ใช้กรรไกรธรรมดา
อุ๊ย
อันนั้นเดี๋ยวบอสจะเรียกแมคโครมาขุดนะคะ
<laughs> นี่เก่งมากเลยนะ ถ้าแคะออกได้แบบเนี้ย
เออ
แล้วหลังจากที่ลูกค้าทำเองเป็นหนองบ้างไหมคะ อักเสบไหม ไม่เนาะ อันนี้ถือว่าลึกมาก เจ็บนิดนึงนะคะ มินไปช่วยพี่นานรับลูกค้าแล้ว เขามาส่งข้างบนเหรอวันนี้
ไอ้นี่ไลน์แมน
อ๋อ อ๋อสั่งทางไลน์แมนเหรอ ไม่ได้สั่งจากเขาเหรอ
ใช่ ไม่รู้หนิงเคยสั่งในไลน์แมน
อืม นึกว่าเมื่อกี้สั่งน้องเขาไป
อืม
อ๋ออ๋อ
พูดถึงว่าถ้าสั่งกับไลน์แมนอย่างน้อยเขาก็จะมีรายได้นะ
อืม
ช่วยช่วยกัน
แล้วถ้าสั่งกับน้องเขาน้องเขามาส่งเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วหนิงว่า <laughs> ถ้าสั่งกับไลน์แมนอ่ะได้ข้าวเหนียวเยอะกว่าที่เขามาส่งนะ
ทำไมอ่ะเขาหักค่าน้ำมันเหรอ
น่าจะหักค่าน้ำมัน
<laughs> บ้าน่ะ
แต่สั่งช่วงเช้าน่าจะขายดีอ่ะรอประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม เดี๋ยววันไหนค่อยอุดหนุนหมูปิ้ง แต่หมาล่าพี่กินไม่เป็นอ่ะ
วันนี้กินมาม่าไปก่อนนะคะ
เอาวันนี้กินมาม่าไปก่อน ลูกค้าไม่เยอะ
เห็นตุนไว้อยู่7ห่อไหม
ห่อเล็กห่อใหญ่
เจ็ดห่อ ห่อใหญ่อะ
ก็เรียกลังไหมแบบนั้น
เกือบได้อะ
เป็นไงบ้างคะ โล่งไหมคะ โล่งนะ ขอยาแก้อักเสบให้หน่อยค่ะ
อยู่ในกระป๋องพี่
เอาจริงเหรอ
จริง
แต่ยาแก้อักเสบให้ลูกค้าก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ของเคสนี้มีแต่หนังนะคะ เล็บไม่มีนะ โอเคเรียบร้อยค่ะ